วันนี้มาทำแกงป่าลูกชิ้นปลาดอลลี่กันค่ะ เตรียมเครื่องเคล้าไว้นะคะ ใครมีข้าวโพดอ่อนมีถั่ว มีฟักทองหรือมีอะไรก็ใส่ไปเลยนะคะ ผักหญ้าต่างๆ ตามชอบค่ะ มาดูส่วนของปลาดอลลี่กันเลยค่ะ ที่เราจะทำลูกชิ้นนะคะใส่ส่วนผสมดังนี้ค่ะ ก็มีแป้งสาลีนะคะหรือจะเป็นแป้งทอดกรอบก็ได้ค่ะ ก็ผสมกันแล้วมีผงฟูช่วยในการทำให้ปลาฟูขึ้นนะคะใส่น้ำแข็งช่วยไปด้วยค่ะ เครื่องปั่นกำลังสูงสามารถช่วยทำให้ปั่นส่วนผสมคลุกเคล้ากันได้ลงตัวค่ะ เปิดเครื่องนะคะทีละนิดค่ะ ทีละนิดแบบนี้นะคะ ไม่ต้องเปิดมากค่ะ แล้วเราก็หมั่นคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เพื่อช่วยเครื่องไปในตัวค่ะ เพื่อที่ไฟจะได้ไม่ลัดวงจร สมัยก่อนก็จะใช้ครกหินตำเนื้อปลานะคะ เราก็ใช้เครื่องที่ถากเอาค่ะสำหรับความสะดวกในสมัยนี้นะคะ นำมาหยอดในน้ำต้มนะคะ เช็คดูค่ะว่าความเหนียวได้หรือยังถ้าได้แล้วเป็นอันใช้ได้ค่ะ ปั่นเนื้อเหนียวดีแล้วนะคะ ก็เอาใส่ถุงเพื่อที่จะบีบเลยค่ะ เราจะใช้ทั้งวิธีต้มแล้วก็ทอดได้เหมือนกันนะคะ จากนั้นเราก็กรอกใส่ถุงนะคะ เพื่อที่จะได้ปั้นเป็นตัวง่าย ๆค่ะ ตัวกลมๆแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็เอาลงทอดค่ะ ลงทอด จะปั้นใส่น้ำร้อนเป็นลูกๆก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ค่ะ พอเหลืองกรอบแล้วค่อยตักขึ้นนะคะ เหลืองกรอบดีแล้วก็ตักพักสะเด็ดน้ำมันไว้ค่ะ ออกมาประมาณนี้ ส่วนผสมของพริกแกงเราก็มาปั่นเพิ่มนะคะเพราะพริกแกงตลาดเผ็ดค่ะ ก็มาใส่กระชายใส่หอมแดงใส่ใบมะกรูดข่าตะไคร้เพิ่มนะคะ เพื่อที่จะรสชาติจะได้ balance กันค่ะ ปั่นให้ละเอียดนะคะ น้ำเดือดแล้วเทใส่น้ำเดือดเลยค่ะไปทำน้ำแกงค่ะ น้ำแกงเดือดดีแล้วใส่เครื่องเนื้อปลาลงไปเลยค่ะ ตามด้วยมะเขือที่เราหั่นไว้ค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ ตัดนิดหน่อยแล้วก็ชูรสค่ะ มะเขืออมน้ำแกงดีแล้วใส่ลูกชิ้นปลาที่เราทอดไว้ลงไปเลยค่ะ ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องเลย ตามด้วยใบกะเพราและพริกชี้ฟ้าแดงค่ะ เพื่อรสชาติและสีสันจัดจ้าน ใครมีใบยี่หร่า หรือใบกะเพราใหญ่กะเพราป่ากะเพราควายนะเรียกตามถิ่นที่อยู่ ก็ใส่ไปได้ค่ะ มันคือแกงป่านะคะ ต้องรสชาติจัดจ้านค่ะเผ็ดร้อนนะคะ อารมณ์ก็จะใช้ คล้ายๆกับ เขียวหวานลูกชิ้นปลากายแหละค่ะเพียงแค่ต่างกันที่ น้ำพริกแกงนะคะ เสร็จแล้วนะคะกับแกงลูกชิ้นปลาดอรี่ค่ะ อารมณ์คล้ายๆ แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายละค่ะ เพียงแต่เราเปลี่ยนน้ำแกงค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะคลิปหน้าจะเป็นอะไรเมนูไหนติดตามรับชมต่อไปนะคะ จากเพจของเชฟ Monica peace ค่ะ MONICA PEACE นะคะ ติดตามได้ที่ YouTube ก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ